สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ ก็ <laughs> ไม่ได้เจอกันในเกมนี้มานานเลยนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดไข่นี่ครับ Sailor Egg นะที่เป็นไข่ของปลาฉลามนะครับนี่ครับทั้งหมด หกสิบ ฟองด้วยกันนะนะครับโอเค งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ซึ่งอามไข่อามเรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนครับไข่ไอไข่ทิกิเอนะครับนี่ครับถ้าทุกคนสงสัยว่ามันได้มาจากไหนนะครับคือมันจะได้มาจากการที่เรารอเที่ยงวันแล้วก็อ่าคือการเล่นเกมเที่ยงวันแล้วก็เที่ยงคืนเนี่ยครับอ่านะครับเออเที่ยงวันและเที่ยงคืนนะครับมันก็จะเอาไข่นี้ให้ไปนะครับมันคือเป็นอัปอัปเดตลับนะที่อ่าผู้สร้างเกมไม่ได้บอกมานะครับ แล้วก็อ่า Pirate Egg นี่ก็คือได้มาจากการทำ quest นั่นแหละ ซึ่ง quest ผมก็ทำไปหมดแล้วนะบอกเลยว่าทำยากนะ <laughs> เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับครบแล้วนะ ถ้าจะรีนะครับก็ต้องอ่าสี่ร้อย Robux นะครับ งั้นเราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกครับสามฟองก่อนนะครับสามฟองสามฟองครับ เปิดครับเปิด อื้อฮือนะครับ ได้ <laughs> โอ้โฮได้ลูกเรือลูกเรือ อันนี้ลูกเรือครับ ลูกเรืออ่าเปิดอีกสาม สามฟองมาอีกสามฟองโลกนี้ เดี๋ยว นี่นี่ครับ เห็นนี่ครับ นี่นี่นี่เห็นเห็นแป๊บแป๊บนึงครับย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อนนี่ครับเราจะไปหาคุณ Preston เนี่ยครับ นี่ตรงนี้นะ นี่นะครับหาคุณ Preston โอเค ตรงนี้นะครับหวัดดีครับคุณ Preston ครับนี่นี่ครับ <laughs> คุณ Preston เราก็จะมาเปิดหน้าเขาเลยครับให้รู้ว่าเรากำลังเปิดไข่นี้อยู่นี่ดูคลิกหน่อย คลิกหน่อยเสียงอะไรอ่ะเสียงอุกกาบาตตกด้วยอุกกาบาตตกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอุกกาบาตได้กูได้มาหนึ่งหนึ่งตัวขอขอระหว่างอุกกาบาตตกนี่แหละเปิดเลย เปิดเลยระหว่างนี้แหละนะมาครับอือหืออือหือบอกเลยว่าเฮ้ยได้ rainbow เมื่อกี้ก็ได้ golden ใช่ไหมน่ะเมื่อกี้อ่าขอปรับส่งส่งสัตว์ไปหมดเลยนะเอาปลาฉลามเนี่ยไปเฮ้ยเริ่มอันนี้โชคมันเริ่มดีมาอีกสามบอกเลยว่ามาอีกสามอันนี้นะปื้มปื้มอื้อหือไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเก็บขอเก็บก่อนอุกกาบาตนะนี่ครับโอเคแล้วก็เราก็จะไปที่เซิร์ฟ V กันนะครับเซิร์ฟ V วี ไอ พี นะครับหมายถึงอ่าเซิร์ฟ Trading Plaza นะ วี ไอ พี นะครับตอนนี้เราเปิดไปกี่ตัวน่ะอ่าเปิดไปสิบสองตัวเลยนะครับโอเคเหลือเยอะบอกเลยว่าเหลือเฟือครับครั้งนี้นะต่อไปนะครับเราก็จะไปที่เซิร์ฟโบโอ Trading Plaza นะมาลองดูครับว่าโชคจะเพิ่มขึ้นไหมนะ โอ้โฮ ทุกคนครับ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ Huge เต็มไปหมด <chuckles> เออ มัน มันก็เต็มทุกเซิร์ฟเลยครับ แต่ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาปิดก่อน lag มากครับ lag มาก โอ้โฮ โคตร lag บอกเลยว่าโคตร lag ครับ จังหวะนี้ เรามาแล้วครับ แล้วเราก็จะมาเปิดต่อครับ อีกสามใบครับ เปิดต่อครับ อื้อฮือ lag lag มาก เอฟเฟกต์โคตรเยอะครับตอนนี้ มาครับ เปิดครับ อื้อฮือ เฮ้ย ได้ Shiny Shiny เฮ้ย มัน Shiny เออ โชคดี Shiny ขออีก ขออีกสิพี่ ขออีกสิพี่ อันเนี้ยมัน มันต้องได้ Huge อะ โอ้โฮ มัน เออ นะ <chuckles> เออ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ โชคร้ายขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย มัน มัน เอามา เปิดแปดใบเลยมา ตรงนี้ แปดใบครับ แปดใบ นะ แปดใบไปเลย ให้ลุ้นโชคเลย นะครับ อื้อฮือ <laughs> โอ้โฮ ว้าว โอ้โฮ เกลือมากเลยครับทุกคน เปิดอีกสามใบครับ เปิดอีกครับ เปิด บอกเลยว่าเปิดครับ ตรงนี้ อื้อฮือ ปลาฉลามอีกแล้ว โอ้โฮ ไม่ได้ Huge มัน Huge มัน อ่า มีกี่ตัวขอลองดูหน่อย วันนี้ขอเปิด เปิดรอเลย เปิดรอเลย คลิกด้วย คลิกสักนิดหน่อย คลิกสักนิดหน่อย โอ้โฮ มี มีการพิมพ์ในช่องแชทด้วยครับ เบลอ <chuckles> เบลอ เออ เบลอเลยอะ บอกเลยว่า อืม ขนาดนั้นเลยอะ อ่า นี่ ต่อ โอ้โฮ หมดเร็วมาก บอกเลยว่าไข่หมดเร็วมากนะครับ เปิดต่อครับ อืม มา เปิดต่อ โอ้โฮ เฮ้ย rainbow rainbow ดี ๆ rainbow ยังดี นะครับ <chuckles> โอ้ ไข่ โอ้โฮ ไม่ได้ Huge เลย มัน มันแบบขัดใจ ขัดใจอะ อะไรเนี่ย Trading อะไร อ่า สามสี่ Sailor Egg ไม่เอา เราจะเอามาเปิดนะ เราจะเอามาเปิดครับ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ร้านนี้ขายอะ สองจุดห้า บี มันแพง ไม่เอา แพง แพง อันนี้ โอ้ ขายอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้ขายตรงนี้ครับ โอเค นะ เปิดต่อครับ เปิดต่อ เปิดต่อครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด เปิดต่อ มาลุ้นกันคิดเร็ว โอ้โฮ สุดยอด มัน <chuckles> โอ้โฮ ว้าว สุดยอดนะครับ มา มาต่อครับ ต่อ เรายังไม่หยุดครับ Can I อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยครับ อะไรเนี่ยครับ คือพิมพ์อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ ไม่เข้าใจนะครับ โอเค มาครับ เราก็จะมาเปิดกันต่อนะครับ โดยคำว่าเบลอของเรานะครับ นี่ เบลอ อ่า นี่ เอ่อ อ่า ได้ตัวแบบ Rainbow Golden Shiny อันเนี้ย ยังดี อ่า นี่ ขอ ขอใหม่ ขอใหม่ เพื่อนพิมพ์อะไรอ่ะ เพื่อนพิมพ์อะไรเนี่ย เนี่ย เพื่อนพิมพ์อะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห ตึกตึกตึก เสียงมัน ทีนี้เรา อ่า ไข่มันเริ่มน้อยละ อันเนี้ย ไข่มันเริ่มน้อยละ เปิดทีละหนึ่งใบเนี่ย ไข่ ไข่มันเริ่มน้อยละ เนี่ย เปิด เปิดทีละหนึ่งใบนะครับ โอ้โฮ อื้อฮือ โอ้โฮ โอเค ต่อครับ ต่อครับ โอ้โฮ อื้อฮือ หนึ่งใบ ต่อไปครับเราก็มา อ่า อ่า เอาปืนฉีดน้ำมาเล่นหน่อยครับ ปืนฉีดน้ำนะ เอามายิงเพื่อนเนี่ยครับ เป็นการนำโชคนะ บอกเลยว่ามันเป็น มันนำโชคจริงหรือเปล่าเอามาฉีดเพื่อนเล่นอย่างงี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ เอามาเปิดเลยครับ นะ คามือเลย สาม ใบเลยครับ วัดดวงเลยครับ นี่ครับ โอเค นะ ตอนนี้ฉีดไปครับ ยิงไปครับ ยิงไป โอ้โฮ อืม <chuckles> เออ มัน อ่า มันต้องได้ Huge แล้วเปล่า อันเนี้ย โอ้โฮ ยังไม่หยุดครับ เริ่มขออีกใบหนึ่ง อื้อฮือ โอ้โฮ สุดยอดมาก เริ่ม โอ้ย โอ้โฮ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย พี่ แป๊บหนึ่งนะครับ อื้อฮือ อื้อฮือ ขอ ขอ มัน <chuckles> ขอ rainbow หรือ Golden ก็ยังดีอะ อันเนี้ย Shiny ก็ได้ โอ้โฮ โอ้โฮ แป๊บหนึ่งนะ เปิดอันเนี้ยใบสุดท้ายแล้ว อันเนี้ยใบสุดท้ายแล้ว โอ้โฮ โอ้โฮ <chuckles> โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยครับ ตัวพวกนี้มันก็ยังขายได้อยู่นะ บอกเลยว่าเต็มนะครับ โอเค อืม อ่า เดี๋ยว ๆ ผมขอไปเช็คหน่อยครับว่า Huge ปลาฉลามเนี่ยมันมีกี่ตัวแล้วนะครับ คนมันเปิดได้แบบ อ่า เยอะกันหรือเปล่า ดูหน่อย ดูดิ ครับ เออ ตรงนี้ อ่า Huge Huge Sailor Shark นี่ไง มี สองพัน กว่าตัวเองเหรอ สองพัน กว่าตัวเอง ก็ว่าทำไมมันมีน้อย มันแล้ว Huge Butterfly อะ ที่มันเป็น Huge ผีเสื้อล่ะ บัต บัต Butterfly Huge ผีเสื้อมีเท่าไหร่แล้วอันนี้ผมอยากรู้นะครับ มี อ่า โอ้ สี่ร้อยยี่สิบสาม ตัวเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นครับทุกคน นะ กลับโลกปกติก่อนครับ เพื่อไปดูว่า อ่า คือไข่ ไข่ตอนนี้ที่สามารถเปิดได้เป็น Huge ผีเสื้อครับ มันก็ยังอยู่นะครับ เออ ยังอยู่นะ นะ แล้วก็มันตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ คือ Huge เนี่ย มันก็จำกัด Huge แค่ ห้าร้อย ตัวใช่ไหม ตอนนี้คือใกล้หมดแล้วนะครับ ก็รีบๆเปิดกันนะครับ ตอนนี้ บอกเลยว่า Huge ตอนนั้นราคานี่ สองที สามที นะครับ นี่ครับ ตรง ตรงนี้นะยังอยู่ครับ เหลืออีก สี่สิบเก้า ตัวเองนะครับ เออ นะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ต้องรีบมาเปิดกันนะครับ นี่นะครับ กล่องจดหมายเราเนี่ยครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะ ไม่ได้ดูมานานเลยนะครับ โอเค มาดูสักนิดสักหน่อยนะครับ มา พี่ไลท์เนี่ยครับ ส่งเป็น Butterfly แบบ Royalty Rainbow ด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ โอ้ พี่ไลท์เหมือนเดิมครับ ส่งเป็น ทิกิโดมินัสมาเนี่ยครับ Rainbow Royalty ด้วย โอเคนะครับ บอกเลยว่าถ้าเอาไปทำ Dark Matter นี่น่าจะพลังสูงนะครับ แล้วก็พี่เอมบารัส <laughs> โอ้อ่านยากมาก พี่เอมบารัสนะครับ ส่งเป็นอ่า อ่า ตัวอะไรเนี่ย เป็นแมว เป็นแมวซานตาคลอสเนี่ย เป็นแมวใส่หมวกซานตาคลอสนะ ก็ขอบคุณด้วยนะ อันนี้เป็นตัวเก่าเนี่ยโอเค ไอ ดี เค but this for free อันนี้ฉันไม่รู้แต่อันนี้ฟรีคืออันนี้ผมไม่เข้าใจนะ มันอ่านไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ตรงนี้ครับ แล้วก็พี่ทูไททูนะครับ Hi again นะ โอเค คนนี้ก็เป็นคนเก่านะที่เคยส่งสัตว์มาให้เยอะมากเลยนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวส่งเป็นฮอทดอก Dark Matter มานะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่คาโรมินะครับ คาโรมิส่งเป็นฟล็อกกี้มาครับ ขอบคุณด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า เดี๋ยวแล้วก่อน พี่เลซี่พิมพ์พิมพ์มานะว่า can you give me เอช ซี pet อ่า แล้วก็ส่งเป็นฮอทดอกมาเนี่ยครับ จะให้ผมส่งสัตว์ hardcore ไปให้ก็ อ่า ผม ผมทำการส่งไปแล้วเนี่ยครับ เออ ผมส่งไปแล้วนะ <laughs> เออ ผม ผมกำลังนึกอยู่นะว่าผมส่งไปยัง อ่ะ ผมส่งไปแล้วนะ โอเค งั้นกดเคลมไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ จดหมายของเราหมดไปแล้ว หมดไปแล้วครับ แล้วก็ไข่ของเราก็หมดไปแล้วเหมือนกันครับ นี่ Pirate Egg อันนี้ Tiki Egg ตรงนี้ก็ผมก็อาจจะเอาไปขายนะ เพราะว่ามันได้ราคาดีแล้ว แล้วก็ Tiki Egg นี่ได้คันขายได้ สอง บี นะ แต่ผมว่าคุ้มนะเอาไปขายเนี่ย เออ นะ เออ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยครับว่า Huge Tiki มีกี่ตัวแล้ว Huge Tiki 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 ตรงนี้ครับ ทิกิ ทิกิ ตรงนี้มีกี่ตัวแล้ว ขอดูหน่อย ทิกิ อ่า Huge Tiki Dominus ตอนนี้มี ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะครับ โอ้โห เยอะอยู่นะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว แล้วก็มีอะไรอีก มีตัวไหนอีก อ่า อ่า มัน มันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวใหม่เนี่ย มันคือตัวอะไรนะครับ ฮิวที่ได้จากการเปิดไข่ Tiki Egg นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค นะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ